สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้คุณยายจะพาชมนะคะ เจ้าต้นกระบองเพชรนะคะ ต้นนี้เป็นกระบองเพชรเขาเรียกว่าหูกระต่ายนะคะ หูเขาก็จะเป็นกระต่ายแบบนี้นะคะ อันนี้เอ่อปลูกตั้งแต่ต้นเล็กเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นยังเล็กๆเลยนะคะ วิธีขยายพันธุ์ของเขานะคะ วิธีขยายเอ่อเพิ่มจำนวนนะคะ เราก็จะตัดอย่างนี้นะคะ เห็นไหมมีรอยตัดอยู่นะเนี่ยเราก็ตัดตามนี้เลยนะคะ ตัดตามนี้เลยนะ นะคะ แล้วก็เอาไปชำนะคะ เอาไปชำกับดินร่วนธรรมดานะคะ ทั่วๆไปนะ เขาก็จะเกิดเป็นต้นขึ้นมาใหม่นะคะ ถ้ายิ่งอยู่ในดินปนทรายนะคะ ดินปนทรายก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าดั้งเดิมเขาก็มาจากเอ่อถิ่นที่มีแต่ดินดินทรายนั่นเลยนะคะ เป็นกระบองเพชรนะคะ เป็นกระบองเพชร หรือเป็นแคคตัสก็ได้นะคะ แคคตัสนะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณยายจะพาพาชมนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ อันนี้ตัดออกแล้วนะคะ คุณยายตัดด้วยตัดแล้วนะคะ เพราะเราต้องใช้มีดตัดนะ เอามีดเข้ากล้องไม่ได้นะคะ นี่คุณยายตัดให้ดูเลยนะคะ ตัดแล้วนะคะ ก็ทาด้วยปูนนะคะ ทาด้วยปูน ส่วนที่ตัดออกนะคะ ก็จะมีอันนี้ อันนี้เป็นต้นแม่มาเลยนะ ต้นแม่ นะคะอันนี้โดนตัดแล้วนะคะ คุณยายก็ปลูกใหม่แล้วนะคะ ใส่กระถางแปดนิ้วนะ อืม แล้วก็ใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไป เพิ่มดินลงไปนะคะ ตัดแต่งให้เขาสวยงามนะคะ แล้วก็เจ้าส่วนที่โดนตัดก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ ทาปูนด้วยนะคะ ทาปูนให้แห้งเลยนะคะ ปูนแดงธรรมดาของเรานะ ทาให้แห้งแบบนี้นะคะ เออ แล้วเสร็จแล้วเราก็ปลูกเตรียมกระถางนะ เตรียมกระถางแล้วก็เตรียมดินนะคะ เตรียมกระถางเตรียมดิน เดี๋ยวคุณยายจะปลูกต้นนี้ให้ดูนะ อี นี่ลงไปเลย นี่ นะแบบนี้นะ ก็ได้แล้ว แล้วก็ใส่ เอ่อ เป็น เอ่อ กับมะพร้าวสับละเอียดนะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปนะคะ ปุ๋ยที่เราใช้นี่ก็จะเป็นปุ๋ย เอ่อ ประเภทละลายช้านะคะ นะคะ เป็นปุ๋ย ปุ๋ยละลายช้า เดี๋ยวคุณยายใส่ดู นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะเจริญงอกงามขึ้นมา โตเร็วมากนะคะ เจ้าพวกนี้โตเร็วมากเลยนะคะ อากาศที่อยู่นะ ก็ลำไรนิดนึงนะคะ อย่าตากแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะช่วงนี้ มันไม่ได้ร้อนธรรมดานะ มันร้อนแบบไหม้เลยนะคะ ต้นไม้ของคุณยายจะไหม้หมดทั้งสวนแล้ว แรงมากนะคะ ปีนี้แดดแรงมากเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ปลูกไป เดี๋ยวนะ ปลูก อ่ะ โอเค นะคะ แล้วก็ต้นนี้ปลูก เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึงคุณยายดูกี่นาทีอะ โอเค สองนาที สองนาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวนะ วันนี้คุณยายก็มาสรุปนะ อันนี้คุณยายสรุปเลยนะ วิธีการตัดต่อนะคะ ตัดต้นนะคะ เจ้าต้นกระบองเพชรนะคะ อันนี้เป็นหูกระต่ายนะ เพื่อที่จะมาปักชำใหม่นะคะ มาปักชำใหม่ อันนี้ต้นใหม่ที่คุณยายปลูกแล้วนะคะ คุณยายปลูกแล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะ